สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนพับเหรียญโปรยทานรูปแบบนี้นะคะ ก็มาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะ เราก็จะตัด ribbon มาด้วยกันทั้งหมดสี่เส้นนะคะ ความยาวเส้นละแปดสิบเซนนะ ทีนี้เราก็ประกบทุกเส้นเข้าด้วยกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นรอยที่พับไว้แล้วนะ ก็พับครึ่งแบบนี้นะ ทีนี้ก็มาเริ่มที่ฐานกันก่อนเลย จับเส้นที่หนึ่งมา เอาเส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามคล้องเส้นที่สองนะคะ และเส้นสุดท้ายเส้นที่สี่เราก็จับตรงรอยพับเนี่ยนะคะ คือจับให้มันประกบเข้าหากันแบบนี้ ทีนี้ให้เราเอาสอดเข้าไปในรูที่หนึ่งจากทางด้านซ้ายมือนะ แล้วก็สอดเข้าไปแบบนี้ ทีนี้เราก็กางรูที่สี่ออกแล้วก็ไปรวบเอาเส้นที่สามเข้ามาในรูของเส้นที่สี่แบบนี้ แล้วก็ดึงให้กระชับ ก็จะได้ฐานลักษณะนี้นะคะ ขั้นตอนถัดมา เราก็จะเอาเส้นที่อยู่ด้านหน้านะคะ เห็นไหมมันจะมีเส้นด้านหน้าแล้วก็เส้นด้านหลัง ทีนี้เราจะทำเส้นด้านหน้าก่อน เราก็จับเส้นด้านหน้าของทางด้านขวามือพาดมาลงมุมด้านบนนะคะ แบบนี้ ตรงโคน ribbon กดให้เป็นรอยพับ เส้นถัดมาเส้นด้านหน้าของด้านบนนะ ด้านนี้ก็พาดลงมามุมทางด้านซ้าย แบบนี้ เส้นด้านหน้าของทางด้านซ้าย พาดลงมามุมด้านล่าง แล้วก็เส้นด้านหน้าของด้านล่างนะคะ เราก็จะเอาปลาย ribbon สอดเข้าไปในรูนี้นะ เราก็จะได้ ribbon แปดเส้นเรียงตัวกันเป็นวงกลมแบบนี้ ขั้นตอนถัดมานะคะ ให้เราจับเส้นไหนก่อนก็ได้ขึ้นมาหนึ่งเส้น เราจะวนไปทางขวามือ เอาเส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สาม มือจับมีด้วยกันทั้งหมดสี่เส้น ข้างล่างตรงฐานก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสี่เส้นเหมือนกัน ทีนี้ให้เราปล่อยเส้นล่างสุดที่มือเราจับที่สามเส้นนี้ทับมันอยู่นะ วางพาดลงมา แล้วเอาเส้นล่างฐานขึ้นมาพาดทับด้านบน เราจะทำวนไปแบบนี้จนกว่าเส้นล่างฐานจะหมดนะคะ ปล่อยเส้นล่างสุดวางพาดลงมา เอาล่างฐานขึ้นมาพาดทับด้านบน ปล่อยเส้นล่างสุด วางพาดลงมา เอาล่างฐานขึ้นมาพาดทับด้านบน ปล่อยเส้นล่างสุดวางพาดลงมา เอาล่างฐานขึ้นมาพาดทับด้านบน เราจะทำเหมือนส้มเลยนะคะ ทีนี้มือจับมีด้วยกันทั้งหมดสี่เส้น ข้างล่างฐานไม่มีแล้ว ให้เราปล่อยเส้นล่างสุดวางพาดลงมา ระหว่างเส้นนี้กับเส้นนี้ ทีนี้มือจับเหลือสามเส้น ให้เราเอาเส้นล่างสุด สอดเข้าไปในรูนี้นะคะ แล้วก็ให้ออกรูนี้ แล้วก็สอดเข้าไป แล้วก็เอาปลาย ribbon ออกมา แบบนี้นะคะ เส้นถัดมาเส้นล่างเหมือนกัน ก็สอดเข้าไปในรูเดียวกันกับเมื่อกี้ แล้วก็ให้ปลาย ribbon ออกรูถัดมา เมื่อกี้ออกรูนี้ถัดมาออกรูนี้ แล้วก็ดึงออกมา เส้นสุดท้าย สอดเข้าไปในรูเดียวกัน แล้วก็ให้ปลาย ribbon ออกรูถัดไป เมื่อกี้ออกรูนี้ถัดมาออกรูนี้ แล้วก็ดึงออกมา ทีนี้เราก็มาไล่ดึงให้กระชับนะคะ ทีนี้เราก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นให้เราพลิกกลับด้านมา ให้เราจับเส้นไหนก่อนก็ได้ขึ้นมาหนึ่งเส้น แล้วก็เอาวางพาดลงไปหน้าเส้นที่สามนับจากซ้ายมือ หนึ่ง สอง สาม ก็เอาวางพาดลงมา แบบนี้ วนไปทางซ้ายมือ เส้นถัดมาเส้นนี้ ก็เอาวางพาดลงไปหน้าเส้นที่สาม ก็เป็นช่องถัดกันมานั่นเองนะคะ เราก็วนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเหลือสามเส้นสุดท้ายนะ ทำเหมือนส้มนะคะ พอเหลือสามเส้นสุดท้ายแล้ว ทีนี้ให้เราจับเส้นนี้ขึ้นมา แล้วก็เอาปลาย ribbon สอดเข้าไปในรูนี้นะ เส้นถัดมาเส้นนี้สอดเข้าไปในรูเดียวกันแล้วก็เฉียงให้ออกรูถัดมา เส้นสุดท้ายสอดเข้าไปในรูเดียวกันแล้วก็เฉียงให้ออกรูถัดกันมาเรื่อยๆนะคะ ทำเหมือนส้มนะ ก็จะได้ลักษณะนี้ ทีนี้ให้เราพลิกกลับด้านมาค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็ใส่เหรียญลงไปนะ ทีนี้ก็ดึงให้กระชับ จะได้ลักษณะนี้ ทีนี้ให้เราจับเส้นไหนก่อนก็ได้ เราจะสอดไปตามลายเส้นของมันเลยนะคะ ปลาย ribbon โผล่ตรงหน้าช่องที่สามนับจากขวามือ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ ทีนี้เราก็ดึงออกมา สอดวนไปจนครบทั้งแปดเส้นนะคะ ทีนี้เราก็พลิกกลับด้านมาค่ะ แล้วก็สอดตามลายเส้นเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ สอดให้ครบทั้งแปดเส้นนะ ทีนี้พอเราสอดครบทั้งแปดเส้นแล้วนะคะ ให้เราพลิกกลับด้านมาด้านนี้ ทีนี้ด้านนี้ให้เราเอียงข้างแบบนี้นะคะ จะได้ทำได้ง่ายๆนะ แล้วก็จับ ribbon เส้นไหนก่อนก็ได้ขึ้นมาหนึ่งเส้นแบบนี้ แล้วก็โค้งปลาย ribbon ออกจากตัวของมันนะคะ แบบนี้นะ แล้วทีนี้ปลาย ribbon เราก็จะสอดเข้าไปในรูนี้นะ เป็นรูของเส้นที่อยู่ก่อนหน้ามันนะคะก็คือรูนี้ ทีนี้เราก็สอดเข้าไปเลยนะ ปลาย ribbon ก็จะออกรูนี้นะคะ แล้วก็ดึง ดึงหลวมๆก่อนนะคะ อย่าเพิ่งดึงแน่นนะ ทีนี้ให้เราทำแบบนี้ไปจนครบแปดเส้นก่อนนะ จับ ribbon ขึ้นมา โค้งออกมาจากตัวมัน ปลาย ribbon สอดเข้ารูหน้า แบบนี้นะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ โค้งออกจากตัวมัน แล้วก็ปลาย ribbon สอดเข้าไปรูหน้าทางขวามือ ทีนี้เราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ พอเราพลิกกลับมาด้านนี้เราก็จะได้ลักษณะนี้ ทีนี้ให้เราจับเส้นไหนก่อนก็ได้ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ ประมาณนี้นะ ทีนี้เส้นถัดมาให้ดึงไปทางขวามือนะคะ เส้นถัดมาก็คือเส้นนี้ แล้วก็ดึงนะ เห็นไหมคะ เมื่อกี้เราดึงเส้นนี้ ถัดมาเราก็จะดึงเส้นนี้ เราจะให้ตรงนี้นะคะของกลีบถัดมามันคล่อมอยู่ด้านหน้าของเส้นแรกนะ เส้นก็คือกลีบก่อนหน้ามันนั่นเองนะคะ ทีนี้ถัดมาเส้นนี้เราก็เอาถ้ามันอยู่ด้านหลังนะคะ เราก็จับกลีบมันให้มันมาคล่อมอยู่ด้านหน้าแบบนี้ แล้วเราก็ดึงแบบนี้ เส้นถัดมาก็จับมาไว้ด้านหน้า แล้วก็ดึงนะคะ แบบนี้นะ ค่อยๆทำไปทีละกลีบนะคะเส้นนี้อยู่ด้านหน้าแล้วเราก็ดึงได้ เส้นนี้เห็นไหมมันอยู่ข้างหลังเราก็จับมันมาค่อมด้านหน้า แล้วก็ดึงนะคะ เส้นนี้จับมาค่อมด้านหน้า แล้วก็ดึง แล้วก็ค่อยๆจัดกลีบดอกนะคะ พอเราดึงกลีบดอกได้ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเก็บปลาย ribbon กันนะ ทีนี้ให้เราจับปลาย ribbon เส้นไหนก่อนก็ได้ขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ อ่ะ สมมุติว่าเส้นนี้นะคะ ทีนี้ให้เราเอาปลาย ribbon นะ ม้วนเข้าหาตัวของมันแบบนี้ แล้วก็สอดปลาย ribbon เข้าไปตรงรูด้านหน้าเส้นของมันนะคะ ก็คือรูนี้นะ แล้วก็สอดนะ สอดขึ้นมาเลยนะคะ มันจะมาออกรูนี้ ทีนี้เราก็ดึง เส้นถัดมานะคะ ก็คือเป็นเส้นด้านหน้าของเส้นที่เราสอดเมื่อกี้นี้เอง ทีนี้เราก็จับแล้วก็โค้งเข้าหาตัวของมันแบบนี้ แล้วปลาย ribbon สอดเข้าไปในรูก่อนหน้าเส้นของมันนะคะ ก็สอดขึ้นมาเลยนะ แบบนี้นะคะ เราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบทั้งแปดเส้นนะพอเราเก็บ ribbon เสร็จนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้ ทีนี้เราก็พลิกกลับด้านมา จากนั้นเราก็จะมาตัด ribbon ส่วนที่ยาวเกินมาออกนะ เราก็ใช้กรรไกรตัดเลยนะคะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ